อีกหนึ่งบทวิเคราะห์นะคะที่มองว่ามติไม่รับคำร้องของนายถาวรเสนเนียมแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ที่ยื่นคำร้องให้วินิจฉัยสถานะของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี หรือการที่กกต.แจกใบเหลืองย้อนหลังให้กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าอาจเป็นแผนการเพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมในการจัดการกับระดับแกนนำของพรรคเพื่อไทยติดตามจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ คอลัมน์สำนักข่าวหัวเขียวโดยแม่ลูกจันทร์ เรื่อง คิลลิ่งโซน อย่าเพิ่งดีใจ อย่าเพิ่งโล่งใจ อย่าเพิ่งตายใจว่า นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะหลุดรอดจาก คิลลิ่งโซน ใครคิดอย่างนั้นก็คิดผิดจังเบอร์ เพราะการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติไม่รับคำร้องของนายถาวรเสนเนียม แกนนำกปปส.ที่ยื่นคำร้องให้วินิจฉัยสถานะของนายกยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรี กรณีเลือกตั้งสสเกินกำหนด สามสิบ วัน ยังเปิดประชุมสภานัดแรกไม่ได้ ตามที่กำหนดไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญ มันเป็นแค่ภาพลวงตา แม่ลูกจันทร์ชี้ว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินที่ขอให้วินิจฉัยว่าการเลือกตั้งสสวันที่สองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะหรือไม่ นี่ต่างหากที่เป็นของจริง นี่ต่างหากที่ชี้ว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรยังไม่รอดเขี้ยวมฤตยู แม่ลูกจันทร์กราบเรียนว่าสถานการณ์วันนี้นายกยิ่งลักษณ์กำลังถูกตรีกนาบพร้อมกันสี่ทิศทาง หนึ่ง ม็อบกปปส สอง ศาลรัฐธรรมนูญ สาม ปปช สี่ กกต.ศาลรัฐธรรมนูญจะเริ่มวินิจฉัยประเด็นการเลือกตั้งโมฆะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม ถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะ ก็โยงไปถึงสถานะรัฐบาลรักษาการและสถานะนายกรักษาการแน่นอน ชีวิตน้อยๆของยิ่งลักษณ์อยู่ในกำมือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เก้า คน คาดว่าหวยศาลรัฐธรรมนูญจะออกรางวัลใหญ่ก่อนสิ้นเดือน ส่วนปปช.กำลังเร่งจะฟันยิ่งลักษณ์คดีทุจริตโครงการจำนำข้าวให้เสร็จคลอซอก่อนสิ้นเดือนมีนาคมเช่นกัน แม้นายกยิ่งลักษณ์จะขอขยายเวลาการชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาออกไปอีก สี่สิบห้า วัน แต่ปปช.ยอมขยายเวลาให้อีกแค่ สิบห้า วัน ออกอาการชัดว่าต้องการปิดบัญชียิ่งลักษณ์ให้จบก่อนสิ้นเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับปปช.จะชี้มูลความผิดสส สว สามร้อยแปด คน ที่โหวตแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาของสมาชิกวุฒิสภา แม่ลูกจันทร์ย้ำว่าถ้าปปช.ชี้มูลความผิดสส สว สามร้อยแปด คน ประเทศไทยจะเป็นประเทศเดียวในโลกที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สวมาจากการเลือกตั้งของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตย กลายเป็นความผิดร้ายแรง ทำให้สสและสวค่อนสภาต้องตกเก้าอี้ยกพวง อันหนึ่งแม่ลูกจันทร์แปลกใจที่จู่ๆกกต.เกิดฟิตแจกใบเหลืองหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรทั้งๆที่นั่งเก้าอี้ผู้ว่ากทมเกือบครบหนึ่งปี ดูประหนึ่งว่ากกต.เที่ยงตรงยุติธรรมไม่เลือกที่รักมักที่ชัง แม้แต่ผู้ว่ากทมพรรคประชาธิปัตย์ยังโดนใบเหลืองย้อนหลังจนครางฮือเป็นนกทึดถือ แต่ล่าสุดมีเสียงวิจารณ์ให้แซดว่าเป็นแผนกุ้งฝอยตกปลากระพง แจกใบเหลืองคุณชายสุขุมพันธ์พรรคประชาธิปัตย์แลกกับแจกใบแดงสสระดับแกนนำพรรคเพื่อไทยรวดเดียว สิบหก คน สอยเรียบตั้งแต่อดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์รองนายกสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาจาตุรนต์ฉายแสง แกนนำเสื้อแดงณัฐวุฒิใสเกลือและนายแพทย์เหวงโตจิราการและอื่นๆอีกมากมาย ข้อหาเป็นผู้สมัครเลือกตั้งสสรับเชิญไปออกรายการทีวีในช่วงที่มีพรดยุบสภาทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบต่อคะแนนนิยม เอา เอาเข้าไป